ครับ ตัดหญ้าให้ช้างนะครับผม วันนี้นะครับ ช่วงที่ ควาญยังไม่มานะครับ ตอนนี้ก็ดูแลพ่อใหญ่นะครับ กับสิริมงคลนะครับผม มาตัดหญ้านะครับ นี่นะครับผม ก็ตัดพอประมาณนะครับ วันนี้ ครับ ก็สวัสดีนะครับผม อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ ไปดูบรรยากาศการตัดหญ้าของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม เราก็ไปดูช้างต่อนะครับ วันนี้ครับผม เนี่ยครับ ตัดหญ้านะครับผม ปีนี้หญ้าของเรา พอได้ตัดนะครับผม เนี่ยนะครับ กำลังกินเลยนะครับผม ต้นกำลังพอดีนะครับ นี่เป็นหญ้าตอสามนะครับนี่ วันนี้ก็แบ่งสับปะรดที่บ้านนิชาดาไปด้วยนะครับผม ขึ้นได้หนึ่งหอบแล้วนะครับ ก็สู้ๆ ครับผม สู้ๆ ครับผม
ใช้ยาเกือบงานเขา อ๋อใช้ยามาว่าขาดสูตรอ๋อ
บ่ได้ไปทางใดดอกละ
มันค่าของดีมันไปมันก็อยู่แต่แถวนั้นคนเขารับมันเขาอันอ้อมไหม อ้อมกงรั่วพอดีนะมันได้
อ๋อ
อันไปไกลบ่ได้หรอก
แต่ก็บ่หานโมวะ
แต่ไข่ยุ่งค่าปองนะ
ตกมันนำบ่แม่นติ
อืม เห็นได้อันมันเล่นมันลงเฟซดอกบางประมาณทุ่มสองทุ่มทุ่มกว่าผมเข้ามา เนาะหาวสิ ดีมันย่ำเว้นมันย่ำขึ้นดี มันเคยเห็นย่ำเว้นคนก็เห็นเนาะ อ๋อ ตาหวานอยู่บ่เป็นหยังดอก ตาหวานอยู่
ครับวันนี้เราผสมยา ฆ่าเชื้อนะครับผม ด่างทับทิมนะครับ
น้ำจะเป็นสีม่วงๆ
ครับผมเพราะว่าจะเอา พี่มงคลมาอาบน้ำนะครับผม แล้วก็ราดใส่ขาเนาะ พื้นเท้าเปิด
เดินอีกสักหน่อยนะพี่มงคล
ล้างมาลงมา ลอยล้างมา ล้างมาลงมา เฮ้ย ลอยมา เวลามา เวลาลงมาดูไป ดู ดูดิลอย ครับอาบน้ำให้มงคลก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ราดยาครับผม มา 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 เอา เอา เดินหน้าลูกไป เฮ้ยรังกินนะ เฮ้ย มา ครับ เอา ให้ดูแผลครับผม เฮ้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  เฮ้ นี่นะครับ เท้าเปิด เนี่ย เดี๋ยวจะราดยาเข้าไป แล้วก็จะขี่หนึ่งรอบนะครับผม มีอยู่สองที่นะครับตรงขมับ ข้างซ้าย นะครับผม สองที่ เอาเดี๋ยวพ่อรักษาให้เอา ลูกเอา เดี๋ยวพ่อรักษา มา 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 มันมาแล้ว โอ้ ราดไปเลย ฆ่าเชื้อ เนี่ย ป้องกันไว้ก่อน เอามาเทียบมา เทียบมาเฮ้า เอาถ่ายในกล้องมา เอาเทียบมาเฮ้าดูมา ถ่ายมานี่เอา ซุ่มซุ่ม ถึงไหม เอาซุ่มเหล็กเสียมไปเลย ซุ่มซับ เอา ยาเข้มเลยนะเฮ้ย ไปลูกไปทิศไป ทิศมา เทียบมา เทียบมา เย่ เทียบคิดดูเลย เทียบหลังมา เทียบหลังเทียบมาเทียบเทียบมาเทียบ เทียบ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 มาเทียบมาเทียบมา เทียบเทียบเทียบ เทียบเทียบอีก เทียบชิดเอา เอา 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 ทำไมสูงอย่างนี้นี่ โอ้ยจนติด
สร้างมาแต่ทางใดนี่ สร้างป่าครับผม
สูงแห้งปีนี้
สูงจนเทินเลย เดี๋ยวมื้อตัดนี่แล้วให้มันกินน้ำมงคลนะ น้ำมงคล
มันคนจ้ามีผม
มงคลกินอยู่มงคลแต่ว่าแล้วมีก็ สิกินแหน่อยู่วะ
เอาไปหาน้องเลยปะ ลาดหญ้าเสร็จแล้วนะครับผมพาเดิน โอ้ลาดยาพูดผิดไม่ใช่ลาดหญ้า
มันยุบแล้วมันก็ยุบลงอยู่
มันยุบลงอยู่แต่มันมีแผล
ก็ธรรมดาก็ธรรมดาก็ต้อง แช่ยาแช่ด่างทับทิมบ่
ต้น
ส่วนจังไดเนาะ คนหนึ่งน้อยๆส่วนจังไดเลือดต้นไข่ได้บ่
งัดเร็วงัด
บารมีว่า
งัดไป
ส่วนจังไดเนาะคนหนึ่งน้อยๆเนาะ
มานี่ ยักษ์มานี่เร็ว ยักษ์หมุนมา ยักษ์หมุนมามา มา ไปเลย หมุนมามามา มามา มา เอา
เย้อันนี้โอ้ย เย้จักอีหยังดอก เพียงหู บารมีเพียงหูครับเพียงหูพี่ชาย
ยุบเนี่ยบ่
หึ
ยุบเนี่ยบ่
หยัง
ขามันยุบเนี่ยบ่
ยุบก็มือแรกอยู่เหี่ยวไปแห้งล่ะ
ยุบกะ โอ้
เห็นร่องรอยแล้วไม่เห็นอันนี้ล่ะ
ดู
เห็นร่องเหรอ
ดู
อันนี้ยังอันนี้
เออ
<laughs> อันนี้หมุนหายังนี่ไหม โอ้
เออ
เสียงสูดซิดสัตว์อยู่ ทักทายทักทาย
เออ อะไรแค่นี้เออ
กินได้ซ้ำมงคลนี่ล่ะ
กินดีๆกินให้ เดินหลังมา เดินหลังมา หลังไป เราจะกลัวรักขนาดสี่ดาวพุทธดาวเก้าสี่เหรอ
ดูอยู่หลักอัน
ฮะ
อยู่ในโล่งดิเนาะ มันงำโล่งเนาะโล่งมันสูงจุดที่โล่งมันก็สูงเลยล่ะสร้าง วัน แรกอยู่ ก็เกินอาทิตย์หนึ่งดอกยุบหายเลย
ไหนยางซุ่มมือมันเป็นยังมัน
เป็นทองป่ง มื้อนี้ย่างดีมื้อนี้ ย่างดีมันหาวแห้งหลาย มื้อนั้นมันหาวแห้งหลาย มื้อนี้ธรรมดามื้อนี้กินยาธรรมดา มื้อได้หาวว่ากินยาดอกย่าง ดันอย่างเดียวเนาะ
หายไปลูก ครับผม ก็พาเดินแล้วนะครับ เสร็จงานแล้ววันนี้ จะไปสแกนหน้าก่อนบนสูง action บน ขอบคุณครับด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ